สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ต้องได้นะครับแมนยูส่งทีมงานมาแล้วนะครับที่สเปนหวังสอยเฟลิกซ์จากแอตเลติโกมาดริดครับสื่อสเปนนะครับมีการรายงานออกมาว่าแมนยูมีการส่งทีมงานเอาจริงนะครับไปที่สเปนแล้วเพื่อคว้าตัวเจ้าเฟลิกซ์กองหน้าดาวดังจากแอตเลติโกมาดริดครับมาเสริมเกมรุกของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนตลาดรอบนี้จะปิดตัวลงไป มาก้านะครับสื่อชื่อดังของสเปนรายงานออกมาว่าเวลานี้แมนยูเอง ส่งทีมงานเดินทางไปยังประเทศสเปนแล้วนะครับเพื่อเจรจาคว้าตัวเจ้าฟิลิกกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดครับมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ให้ได้แมนยูเองต้องการเสริมทัพให้เร็วที่สุดครับก่อนที่ตลาดรอบนี้นะครับจะปิดตัวลงไปหลังทำผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่แบบสุดเลวร้ายพ่าย2เกมรวดยังไม่มีแต้มสักแต้มนะครับตอนนี้นะครับไข่เริ่มเต็มเล้าแล้วนะครับและหล่นไปอยู่อันดับบ๊วยของตารางแล้วก่อนหน้านี้ปีศาจแดงเองมีข่าวพัวพันกับนักเตะชื่อดังหลายรายครับแต่ทว่ายังไม่ได้ใครเข้ามาเสริมทัพต่อจาก3คนที่ได้มาแล้วนะครับว่าจะเป็นไทเรลมาเลเซียคริสเตียนเอเชนและก็ริเซนโดมาร์ติเนสเลยครับกระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าแมนยูนั้นนะครับมีการเบนเป้าหมายไปหาฟิลิกและก็เดินเครื่องอย่างเต็มสูบด้วยการส่งทีมงานไปทาบทามถึงประเทศสเปนเลยทีเดียวครับก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าฟิลิกเองอาจจะย้ายมาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่แอตเลติโกมาดริดครับก็พร้อมปล่อยหลังจากที่ทุ่มเงินซื้อมาด้วยราคาสูงถึง126ล้านยูโรครับทว่าเจ้าตัวกลับยิงได้แค่29ประตูกับ16แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด111นัดในทุกรายการครับ อย่างไรก็ตามครับแอตเลติโกมาดริดเองเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่ปล่อยดาวยิงโปรตุเกสออกจากทีมครับเนื่องจากมองว่าฟิลิกเองยังอยู่ในแผนการนำทีมทำให้แมนยูนั้นต้องออกแรงหนักหน่อยครับและอาจทุ่มมหาศาลถ้าหากต้องการหัวหอกไว้2ปีรายนี้มาลาตะข่ายให้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เอาละครับไม่รู้ว่าจะลือนะครับหรือถ้าเป็นจริงแล้วนะครับไม่รู้ว่าการเจรจานะครับมันจะสามารถจบลงด้วยราคาที่เท่าไหร่ครับเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเกิด ในราคาที่มากกว่า60ล้านปอนด์เนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะครับที่ แมนยูจะกล้าซื้อนะครับเอาละครับอย่างน้อยๆนะครับก็มีข่าวออกมานะครับว่าทำให้แฟนผีนะครับได้ลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าท้ายสุดแล้วตลาดรอบนี้ปิดตัวลงไปนะครับจะได้ใครกันบ้างนะครับในส่วนของฝั่งแมนยูเองเดยองนี้นะครับก็ต้องลุ้นกันวันต่อวันนะครับก่อนตลาดรอบนี้จะปิดตัวลงไปอย่างเป็นทางการแล้วก็สิ้นสุดการลุ้นกันสักทีนะครับ นี่คือการเบรกข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ